สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน มื้อนี้ วันนี้เช้านะคะ วันที่เท่าไหร่เนี่ย แปดนะที่เจ็ด ตื่นเช้าแล้วนะคะตีห้า ยายเข็มกำลังไปเฮ็ดงาน เมื่อคืนหิมะตก คุณนะ หิมะตก เขาไม่ได้บอกว่าสิมีหิมะเด้ พยากรณ์อากาศ ลบสามลบสี่นี่แหละ จะมีหิมะ รถเกตหิมะก็วิ่งไง ชีวิตเมืองนอก ขั้วโลกเหนือนะคะ ประเทศนอร์นอร์เวย์ โอ้ยตายลืมผ้าพันคอก็ยังเป็นหนาวหนาว เป็นเย็นเย็น ถ้าได้ใส่ผ้าพันคอแล้วมันก็จะอุ่นขึ้น ใส่หมวกใส่ผ้าพันคอใส่ถุงมือ กว่าจะออกจากบ้านได้ ผ้าไอ้หัววันมัมมี่โอ้ ที่ทำงานยายเข็มอยู่บ่ไกลย่างไปประมาณสิบนาทีสิบสองนาทีนะคะ ใครแน่อยู่ บ่ได้ขี่รถ ถ้าได้ขี่รถนี่ก็ต้องมานั่งขูดหิมะ คิดถึงเมืองไทยสวดสวด แต่ยังกลับไม่ได้นะคะ ได้ข่าวว่าเมืองไทยก็ โคโรนาระบาดอีกแล้วล่ะ โควิดอะ โควิดระบาดอีกแล้วให้ดูแลตัวเองเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็ ระบาดคือกันแหละแต่ว่าบ่หลาย เอาเฮาก็บ่ต้องไปอยู่กับคนหลายๆเนาะ อันนี้ก็เป็นร้านค้า ยังบ่เปิดอีกเจ็ดโมงยังสิเปิด ตอนนี้ตีห้าครึ่งนะคะ ยายเข็มก็จะเดินไปทำงานอย่างนี้ทุกวัน ชีวิตเมืองนอก หนาวสุดๆผู้ใดว่าคนอยู่เมืองนอกสบาย อยู่เมืองนอกลำบากกว่าเมืองไทยอีกนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า คนไทยทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ก็ต้องทำงาน ทำงานกันซุมื้อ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  ผู้ลางคนขยันคักคัก ถึงมันสิ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีกินคือกันนะคะ เนี่ย ดีที่มีงานทำ เออ ก็จมไปสละ อย่าถือซ่าข่อยเด้อ พอบอกสู่ฟังอันนี้มันเป็นเรื่องจริงเลย เป็นเรื่องจริงของชีวิตที่อยู่เมืองนอกเด้อพี่น้อง แต่งงานกับฝรั่ง ใช่ว่าจะมานั่งกินนอนกินนะคะ ทำงานตั้งแต่วันแรกที่มานอร์เวย์เลย ถ้าทำได้นะ ถ้ามีงานทำนะ ทุกคนก็จะทำงานตั้งแต่ <coughs> วันแรกที่มาอยู่นอร์เวย์นะคะ อันนี้ห้อยเขาไถ โอ้ตีสี่มันมาไถ รถไถหิมะมันดังกืดกืดอยู่ โอ้ขอละนอนบ่หลับ ตื่นแต่ตีสี่พุ่น หาแดกดาก มันจะไถอะไรนักหนา อัน รถเกียร์หิมะมันก็ต้องมาเกียร์ก่อนคนสิตื่นไปเฮ็ดงานเนาะ โอ้ขอหนาว ใส่ถุงมือแป๊บ นี่ก็ปั๊มน้ำมัน มื้อนี้น้ำมันลดเหลือสิบเจ็ด เออ โอ้เย็น บางคนเขาก็ตื่นแต่เช้าเหมือนกันนะ ยายเข็มตื่นตีห้า ยายเข็มตื่นตีห้านะคะ ทำงานหกโมง ตื่นตีห้า ตีห้า อันนี้ก็ตีห้ากว่า เกือบ เกือบหกโมงแล้วแหละ วันนี้เดินออกมาสายนิดนึง ม่วน ปลุกลูกชาย ลูกชายหลายอยู่ เพราะว่ายายเข็มทำความสะอาดอยู่โรงเรียนเนาะ โรงเรียนน่ะ ประถม กับเอ่อมัธยม แต่ เราต้องไปทำก่อนนักเรียนสิมา ทำแต่หกโมงหอดโรงเรียนเขา เขา แปดโมง แปดโมงห้าสิบโรงเรียนเขาแปดโมงห้าสิบนะพี่น้อง จะเฮ็ดให้แล้วก่อน ก่อนนักเรียนสิมาห้องเรียนเราต้องเฮ็ดให้แล้วก่อนที่นักเรียนสิมา แล้วพวก ต่อจากนั้นเราก็เฮ็ดแนวอื่น หลังจากนักเรียนเข้าห้องแล้ว ถ้ามีหิมะมันก็สิดีนิดนึง เพราะว่า มันสิบ่มืด เพราะว่าช่วงเดือนเนี่ย ท่านว่าพฤศจิกาท่านว่ามันสิมืด ถ้าบ่มีหิมะ มันมืดตั้งแต่บ่ายสามพี่น้อง เออ ยามมื้อเช้าก็มืด อันนี้ทางลัด ยายเข็มสัญญางทางลัดเด้อ มีไผมาเกตหิมะให้ดอกทางลัด ต้องลุยหิมะไปนะคะ แต่หิมะมันบ่สูงปานใดมันตกบ่หลาย มันเป็นหิมะ ครั้งแรก ใกล้สิคริสต์มาสแล้วมันก็เลย มันต้องมีหิมะถ้าบ่มีหิมะมันก็สิ บรรยากาศคริสต์มาสมันก็สิเปลี่ยนไปเนาะ มันก็สิบ่ บ่เข้ากับบรรยากาศ ช่วงคริสต์มาสหิมะ มันต้องมี แต่มันก็บ่เสมอไปดอกบางปีมันก็บ่มี แต่ว่ามันจะสวยพอมีหิมะ มื้อเจ้าก็ ข้อยก็บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วเนาะ เอฟ ซี ข้อยคือสิหนีเบิดแล้วล่ะ แต่ว่าต้องขอโทษขออภัยเด้อเด้อเพราะว่ายายเข็มอะ ลงคลิปแต่เก็บเห็ดเพราะยายเข็มมักเก็บเห็ดเนาะ ก็เลย ช่วงหลังจากบ่ได้เก็บเห็ดก็บ่รู้สิลงคลิปหยัง ย้าน เพื่อนๆบ่ ย้านเพื่อนๆรำคาญนะโอ้นี่ฮอยคนย่างอะตัวนี้ ฮอยแอน เพื่อนร่วมงานยายเข็มย่างไปแล้วนี่ โอ้เย็นเย็นเย็น ขึ้น โน้นจักหน่อยเด้อพี่น้อง อ๋อคนที่เข้าเข้างานเช้านี่ เลี้ยวไปนี่เห็นบ่ ห้อยห้อยเลี้ยวไปนี่ เลี้ยวไปนี่มันเป็นบ้านพักคนชรา นี่ ขึ้นไปนี่ก็สิไป นี่ห้อยเพื่อน ห้อยเพื่อนร่วมงานสงสัยจะห้อยยายสอนเด้อนี่แม่นบ่วะคือห้อยใหญ่แท้ ห้อยใหญ่ไปนี่คือห้อยผู้ชายแท้ ยายสอน ที่ตีนใหญ่แท้ ไปย่างประมาณสิบนาทีเลยพี่น้อง สิบสองนาที ถ้าซัมเมอร์ก็สิย่างง่ายจักหน่อย โอ้ ข่อยฟ้าวข่อยลืมผ้าพันคอ เย็น ว่าน้ำแข็ง วันอยู่ตู้เย็นลบเจ็ด ขึ้นนั่นก็เมื่อยอยู่ได้เนาะ บ่แม่นลบเจ็ดดอกพี่น้อง ตู้แช่บ่แม่นตู้เย็น โอ้ย หม้องนี้เขาบ่มาเกต หิมะก็บ่ได้หลายดอก บ่ถึงห้าเซน ว้าย คือนอนเมื่อย คุณน่ะหิมะมันเกาะกับต้นไม้ มันก็สวยอีกแบบนึง <coughs> โอ้ จะแม่นห้อยพี่สอนเหรอนี่ ห้อยยายสอน ย่างไปนี่ ฮอดแล้วนี่โรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนหมู่ ข่อยทำความสะอาดแต่ว่า เราต้องย่างไปเขา อีกทางหนึ่ง มันจะเป็น ต้องไปเขาห้อง ห้องพักของเฮาก่อนเนาะเราก็ไปเตรียมตัว เพื่อสิ เอาเครื่องมือมาทำความสะอาด แต่ เดือนนี้ยายเข็มอยู่สระว่ายน้ำบ่ อยู่ ต้องทำความสะอาดสระว่ายน้ำแต่ไม่ได้ลงในสระเด้ทำความสะอาด ทำความสะอาด ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำกับ ขอบสระอิหยังประมาณเนี้ย ห้อยรถอหย่างมันมาแล่นอยู่นี่ เอา ว่ามันห้อยยายสอนบ่แม่น เขาว่าแล้วเป็นห้อยผู้ชายพุ่นเลี้ยวไปทางพุ่น ถ้าเป็นยายสอนต้องเลี้ยวมาทางนี้ ว่า แสดงว่ายายสอนขับรถมาได้ไหม อาจจะขับรถมาก็เลยบ่ บ่หยาง รถมาเกตหิมะ นี่ล่ะค่ะโรงเรียน หม้องเฮ็ดงานยายเข็มได้ เด็กน้อยประมาณสามร้อย สามสี่ร้อยเนี่ยสามร้อย แล้วอัน ครูหกสิบคน อันนี้คือสระว่ายน้ำ เดี๋ยวก็สิได้มาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ เด็กน้อยมันก็สิม่วนไปหยังล่ะหิมะลงอ่ะ อันนี้พระท่านมีคนเข่าเขาเข่าทั้งหน้าบัดยายเข็มเข่าทั้งหลัง เอา แค่นี้ก็ได้พี่น้องหอดแล้ว อุ้ยให้เบิ่งอีเกิ่งพูดนะ เพิ่งรู้ว่า พระจันทร์เต็มดวง สวยมากเลยพี่น้อง ยายเข็มได้เข้าหมองเฮ็ดงานกันเด้อ กดรหัส ประจำตัว โอเคค่ะเราคุยกัน เจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ อันนี้คือบรรยากาศ <laughs> ตอนเก้าโมงไหน ไม่ใช่นะคะตอนสิบโมง แดดออกมันก็จะสวยขนาดอย่างนี้แหละ เพราะว่าเมื่อวานเมื่อคืนนี้หิมะตก ถ้าแดดไม่ออกนะพี่น้องเอ้ยมันก็จะมืดทั้งเบิดมือเบิดเว้น ตอนนี้ยายเข็มเพิ่งกินข้าวแล้ว หลังจากพักพักกินข้าวเช้าเนาะข้าวเช้าตอน สิบโมงครึ่ง เดี๋ยวก็จะมาเฮ็ดอีกรอบนึง ตอนนี้ออกมาออกอากาศ พูนมีเพื่อน เพื่อนเพื่อนร่วมงาน ให้ก็ให้เบิ่งบรรยากาศ นี่เนาะค่ะ หลังจากมื้อเช้านี้ยายเข็มยางผ่านหมู่นี้แหละนี่ ตอนเช้าๆนี่พอแดดออกมันจะเป็นสิ มันลบเจ็ดเนาะค่ะตอนนี้มันบ่ได้มันลบสี่นะคะ อากาศออกมันก็สิดี ไอแดดออกมันก็สิ สดชื่นถึงมันสิหนาวแต่มันก็สดชื่นเนาะค่ะ ตอนนี้เด็กนักเรียนอยู่ในห้องพอเขามีชั่วโมงกัน เขาสิออกมาเผาเอ่อออกมาพัก เอ่อทุก สี่สิบห้านาทีนะคะ สี่สิบห้านาทีแล้วเขาก็จะออกมา เขาอยู่ในห้องเรียนแค่สี่สิบห้านาทีแล้วก็จะออกมาประมาณสิบ สิบห้านาทีแล้วก็ก็เข้าไปใหม่ เรียนบ่หนักอยู่นี่ สบายสบาย นี่ให้เบิ่ง พูดนะ เมื่อเช้านี่มันแดดบ่ออกมันก็เลยบ่เห็นเนาะตอนยายเข็มย่างมาแต่ตอนนี้แดดออกแล้วมันก็เห็นมันก็สวย หนาวแต่สวยนะคะ